สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Airwavy Official วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนiOS 14 นะเป็นทริค iOS 14 ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมง่ายๆนิดเดียวเลยก็คือ วิธีการเปลี่ยนหน้าแบบเร็วๆ ไม่ต้องไปเลื่อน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 แบบไปหน้าสุดท้ายแบบโอ้โหปวดนิ้วกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ <laughs> นะฮะก็สมมุติใครมีเป็น 10 หน้า 20 หน้าอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือหน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 หน้าที่ 4 นะฮะ App Library หน้าที่ 5 แล้วก็ App Library ไม่เกี่ยวนะฮะไม่นับนะฮะ เราก็สมมติท่านผู้ชมมีจุดๆเนี้ย20 จุดอ่ะทำยังไงอ่ะต้องมานั่งเลื่อนทีละอันทีละอันทีละอันอย่างนี้ให้เมื่อยนิ้ว ปวดนิ้วไป <laughs> ไม่เอาครับท่านผู้ชมโอเค iOS 14 นะครับทำได้เฉพาะ iOS 14 ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมทริคนี้นะฮะโอเคก็จะมาสอนกันเลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามหน้าจอดีและคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม Airwavy Official โอเคครับไปดูกันเลย โอเคนะครับทริคง่ายๆของ iOS 14 นะครับโดยการเปลี่ยนหน้าแบบเร็วๆนะฮะวิธีการก็คือ นี่ฮะสังเกตจุดๆเห็นไหมครับ ไอ้จุดๆเนี่ยครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมแตะค้างเอาไว้ปุ๊บ แตะค้างไปมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่เห็นไหม แตะค้างเอาไว้มันจะเป็นแบบนี้นะฮะแบบ มีกรอบ เพิ่มขึ้นมาท่านผู้ชมก็ อย่างนี้เลยนะฮะถ้าจะเลื่อนไปทางขวาก็ปัดไปทางขวาครับ ถ้าจะเลื่อนไปทางซ้ายก็ปัดไปทางซ้ายครับเห็นไหมจึ๊บหน้าที่2หน้าที่3หน้าที่4นะฮะนี่ฮะ ถ้าสมมุติมี 20 หน้าเนี่ยปัดไปเลย หน้าสุดท้ายอะไรประมาณนั้นนะครับ ปึ้งนี่ <laughs> โอเวอร์ละเวอร์ละนะฮะหรือจะเปิดไป App Library ไงก็คือมี 20 หน้าไป App Library ไม่ได้ไปที่หน้า 20 แล้วก็เปิด App Library ได้ อย่างนี้ครับทริคง่ายๆสำหรับ iOS โอเคครับ ผมก็มาสอนแค่นี้แหละครับ ก็กดไลค์กดไลค์ ที่บอกไปแล้วก็คือกดไลค์กด subscribe กดทุกอย่างหน้าจอในคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของโบ Airwavy Official อ้อลืมไปครับ ลืมบอกไปเลยท่านผู้ชมนะฮะลืมบอกไปเลยว่า อะไร นี่ครับ ท่านผู้ชมสังเกตเลยไหม500 Subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมกันมากด้วยนะครับ ตอน ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ โอเค กดไลค์กด Subscribe ให้ถึง 1,000 sub ไปพร้อมๆกันเลยนะครับขอบคุณกันมากนะครับ ที่ติดตาม 500 Subscriber กันพร้อมๆกันนะครับ โอเค ใครที่ติดตามก็ติดตามกันต่อไปนะ ใครที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามีสาระ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์ไปแล้วครับ จังหวะนี้ ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ